ก้องซดพชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราก็สู่รายการก้องซด
พชร์มูค่ะ
วันนี้อยู่กับผมนะฮะเจิ้นนะฮะกับนิววันนี้เตรียมอะไรพี่กิน
น้องนิวค่ะ อันนี้เป็นสินค้าจากงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ จากเซ็นทรัลมหาชัยนะคะ ที่เราจะไปจัดวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยครับว่าวันนี้ครับถือว่าเป็นแบบวันที่แบบบอกเลยว่าผมชอบมากๆเพราะว่า
นิวก็ชอบเหมือนกันค่ะ
ชาวมหาชัยบอกเลยนะต้องเตรียมตัวเลยเพราะว่างานลิ้นติดโปรแฟร์เนี่ยจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็เราขนไปกว่า800ร้านค้า
ค่ะพี่เจิ้น ถูกต้อง
ที่สำคัญคือแบบโอ้โหราคาจับต้องได้
ใช่หลักสิบหลักร้อย
หลักสิบ เท่านั้นนะฮะแล้วก็เป็นร้านดังนะครับแล้วบอกเลยนะครับว่าใครที่แบบคิดถึงอาหารเหนือ
ใช่ค่ะ
คิดถึงอาหารใต้
ถูกต้อง
คิดถึงอาหารอีสานไม่ต้องเสียเวลาไปหรือเวลาอาจจะมีน้อยไปที่เจอกันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ได้เลยครับกับร้าน
อือหือ เรา
กับที่มหาชัยนั่นเองนะฮะอ่ะ
เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยเนาะพี่เจิ้น
ได้เลย เริ่มร้านไหนดี
จินดาแกงไตปลาค่ะ
หุยบอกพี่บอกเลยนะคุณผู้ชมร้านจินดาแกงไตปลาเป็นหนึ่งร้านงานที่ใครไปงานลิ้นติดโปรแฟร์
อือหือ
จะต้องแวะเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นร้านที่เหมือนเราอยู่ใต้เลยกินปุ๊บเรานึกถึงทะเลใต้เลยอะ
รสชาติแบบ original ของเขาอะยกมาที่งานเราแล้ว
ครับผมเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะในร้านมีหลากหลายเมนูมากๆจริงนะฮะเป็นของดีจากนครศรีธรรมราชนะครับ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ที่ยกความเข้มข้นมาถึงมหาชัยนั่นเองครับที่เด็ดนะบอกเลยครับคือเนื้อปลาแน่นนะฮะเขาเครื่องแกงที่โขลกสดๆใหม่ๆทุกวันเน้นวัตถุดิบจากทะเลล้วนๆนะทั้งสะอาดแล้วก็หอมมันมากๆกินคู่กับข้าวสวยเนาะแล้ว
กุยเขาเตรียมข้าวสวยมาให้เราด้วยอ่ะ
อยู่แล้วนะคุณผู้ชมบอกเลยนะฮะคือแบบดีมากจริงถ้าใครไม่ทานเผ็ดนี่คือเมนูกุ้งหวานเนี่ยพี่บอกเลยนะแม่พี่ชอบมาก
ใช่ อือหือ
นี่คุณผู้ชม นี่กุ้งตัวเบลเลอร์เลยกุ้งตัวเบลเลอร์นะฮะอ่ะนิว ลองเลย
อยากจะชิมเพราะว่าหิวมากค่ะเมื่อเช้าไม่ได้ทานข้าวมา
<laughs>
อุ้ยอันนี้เป็นแกงไตปลาที่ใส่หน่อไม้
หน่อไม้นะฮะหน่อไม้เนี่ยจริงๆอ่ะ
อืม เขาให้มาข้นๆอย่างนี้เลย
ทางร้านเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะร้านจินดาแกงไตปลานะครับมีหลากหลายเมนูมากนะฮะมีแกงไตปลาคั่วกลิ้ง
อือหือ
น้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกมะขามกุ้งกุ้งหวานแกงไตปลาน้ำสูตรดั้งเดิมแกงไตปลาใส่หน่อไม้สดแกงเหลืองหน่อไม้ดองน้ำปลา
กล้องไหน อืม
ปลาน้ำดอกไม้นะฮะหน่อไม้สดผัดไก่บ้านแกงขี้เหล็กปลาย่างหุยอันนี้น่ากินนะฮะแกงน้ำแกงไตปลาปรุงสำเร็จแล้วก็น้ำแกงส้มใต้ปรุงสำเร็จนั่นเองฮะ
อืม เขาเพิ่งทำสดๆให้เมื่อเช้าเลยป่ะ
เป็นไง เป็นไง เป็นไงดีไหม
เข้มข้น
พี่ชอบอันนี้เขามากเลยอ่ะ
เผ็ดมากพี่เจิ้น
พี่ชอบ กุ้งเนี่ย กุ้งเสียบคุณผู้ชมนี่ผมให้ดูกุ้งเสียบขอยัดมือนะ
ชิม ชิมเลยค่ะ
ใหญ่มาก
อือหือ
คือใหญ่กว่าเหรียญ10อ่ะใหญ่กว่าเหรียญ10อ่ะ เนี่ย
มันได้ยินเสียงกรอบด้วยนะ
ถูกต้อง แล้วคุณผู้ชม ราคาหลักสิบผมบอกเลยนะราคาหลักสิบเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีแบบ3 สามแบงค์แดง
ซื้อได้เลย
อิ่ม อิ่ม
โปรโมชั่นภายในงานนะคะถุงละ70 บาทค่ะ3ถุง200 บาทค่ะคุณผู้ชม
แล้วบอกเลยนะเครื่องแกงโขกใหม่ทุกวันทำใหม่ทุกวันแล้วสดจากใต้มีเมนูปลาน้ำดอกไม้ด้วยหาทานยากนะคุณผู้ชมอ่ะ
อืม เราไปร้านถัดไปนะพี่เจิ้น
ต่อมา เอาร้านไหนดีอ่ะพี่ชอบมากเลย
สมชายชาใต้ดีกว่า
เนาะเราอยู่ภาคใต้เนาะคุณผู้ชมเราทานของคาวแล้วต้องทานของหวานนะฮะ
ค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมนะครับกับร้านนะฮะ สมชายชาใต้นะครับเป็นอีกร้านที่ภาคใต้ส่งเข้าประกวดและบอกเลยนะไม่แพ้เลยไม่แพ้ร้านใดเลยนะฮะร้านนี้ครับกับสมชายชาใต้นะครับเป็นชาใต้สูตรเข้มข้นน้องอยากทานอะไรพี่มีชาไทยชาซีลอนโกโก้กาแฟโบราณชาเขียว
นิวขอชาเขียวค่ะนิวชอบชาเขียว
จริงเหรอคุณผู้ชมนี่
ใช่
สมชายชาใต้นะบอกเลยนะ ผมมาชอบซื้อไปแล้วซื้อที5 ขวด10 ขวดแล้วแช่ไว้ในตู้เย็น
ใช่คือเวลานิว
บอกเลยนะอันนี้ดีมาก
ไปที่งานตลอดนิวจะซื้อร้านนี้ตลอดนะแล้วแบบมันจะทำให้นิวกระปรี้กระเปร่าในตอนทำงานเวลานอนน้อยมาก
เนาะ นี่คุณผู้ชมนะชาไทยชาซีลอน
อือหือ
ทางร้านคือ ที่สุดของที่สุดแล้วก็กลิ่นหอมมากพี่ชอบชาไทย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยนะงานลิ้นติดโปรแฟร์
อืมเข้มข้น
นะฮะรอบนี้ไปนะเราไปแบบ800กว่าเมนูนะทุกคนนะฮะแล้วก็ที่บอกสำคัญนะคุณผู้ชมทุกร้าน
มีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นหมดเลยสมชายชาใต้โปรโมชั่นอะไรครับนิว
โปรโมชั่นนะคะชาไทยแก้วละ50 บาท
ปุ๋ย
ซื้อชา3ขวด100 บาทค่ะคุณผู้ชม
ถ้า3ขวดก็คือตกขวดละ33 บาท คุณผู้ชม
ถูกมาก
33.33333333 นะฮะถ
รสูชาติเข้มข้น
กมาก ถูกมากจริงอันนี้ถูกมากจริง
หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
นะฮะ อ่ะต่อมีหลายร้านมีร้านนิวต่อร้านต่อไปร้านอะไรนะฮะ
ข้างหน้านิวเลยค่ะไส้กรอกแม่ไก่ค่ะร้านนี้คือโด่งดังมากใน TikTok นะคะ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชม
วันนี้เขาส่งมาให้กับเราถึง 3 อย่าง
บอกเลยนะฮะไส้กรอกแม่ไก่อย่างที่ทุกคนทราบนะครับร้านลิ้นติดโปรเป็นหนึ่งร้านที่เป็นหนึ่งงานที่เรารวบรวมร้านดังนะฮะร้านที่เป็นกระแส
ใช่ค่ะ ชิมเลยนะ
เอาน้องอ่ะพี่ว่านะถ้าเป็นงานท่านต้องหาพรีเซนเตอร์ถ้าคนพี่ให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์เลยเพราะไปทุกงาน
ไปทุกรอบ
กินแต่ไส้กรอกแม่ไก่นิวกินแต่ไส้กรอกแม่ไก่เจอนิวทุกครั้งดูพี่นึกว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ
อืม มันอร่อยอ่ะพี่ต้น
มันอร่อยยังไง เดี๋ยวพี่พูดให้เดี๋ยวพี่พูดให้ก็ได้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะใน
ไส้แน่น
TikTok ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะในแพลตฟอร์มต่อใช้คำว่าต่อแล้วกันนะฮะต่อนะครับไส้กรอกแม่ไก่นะครับเป็นอีกหนึ่ง
อือหือ
ไส้กรอกที่ดังมากๆจริงนะครับเป็นสูตรลับนะครับที่ขายยาวนานกว่า 18 ปี
อืม
นะครับของเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะเพราะโรงงานได้มาตรฐาน GHP อย.
อืม
นะฮะแล้วก็ผลิตในห้องระบบปิดนะครับ clean room สะอาดสุดๆอันนี้คือมั่นใจได้เลยมั่นใจได้เลยสะอาดมากๆนะฮะในงานก็มีทั้งหมูเปรี้ยว หมูใหม่นะฮะแล้วก็หมูวุ้นเส้นนะฮะก็คือหมูใหม่คือไม่เปรี้ยวนั่นเองนะครับ
อือหือ
แล้วก็ไม้ละโห บอกเลยนะ I love ไส้กรอกแม่ไก่มากไม้ละ35 บาท 3 ไม้ 100
ไม้ 35 บาท3ไม้100เองนะคะ
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมแบบสมมติว่าใครปาร์ตี้กับเพื่อนนะฮะ
อืม
หรือว่าแบบนิว หม้อทอดลมร้อนกลับบ้านจบเลย
ถูก
นะฮะนี่กลับบ้านจบเลยนะฮะและใน3ห่อนี้นิว เราเป็นพี่น้องกัน
เดี๋ยวซื้อไปตุนเลย
น้อง เอาไป1พี่เอากลับ3 <laughs> น้องไปหนึ่งพี่เอากลับสอง
เอาค่อยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
นะฮะ
เรามาต่อกันอีก 3 ร้านที่เหลือแล้วกันค่ะ
โหอยากไปแล้วอะ
ช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ
จองเลยที่พักมหาชัยไปกิน
ก้องซด พชร์มู
ครั้งแรกของลิ้นติดโปรแฟร์ขอเชิญชวนชาวมหาชัยมาอิ่มหนำสำราญกับมหกรรมอาหารอร่อยมหาศาลที่มหาชัย งานนี้พี่ก้องปิยะพี่ท็อปดารณีนุชตั้งใจรวบรวมอาหาร มหาศาลเมนู มากกว่า 800 รายการจานเด็ดจาก 70 ร้านค้า มาให้ชาวมหาชัยได้ลิ้มลอง ชนิดยกเมนูติดจอ อร่อยติดดาวกันไปเลย 30 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน พบกันครั้งแรกที่ชั้น1เซ็นทรัลมหาชัย
ฮะบอกเลยคุณผู้ชมนะฮะยังไงเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนนะตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนั่นเองนะฮะที่ลานกิจกรรมชั้น
ค่ะ
1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยนั่นเองนะฮะบอกเลยห้ามพลาดเลย่
ใช
อ่ะมาต่อเมนูต่อไปนิว เมนูไหน
ตรงนี้เลยดีกว่าค่ะ
ของหวานเลยนะ
ร้านปั้นคลิปจิวแอนเจน
ไปด้วยเหรอ
ไปค่ะ
บอกเลยคุณผู้ชมร้านปั้นขิบจิวแอนเจนี่คือแบบเป็นร้านดังมากแล้วอร่อยมากเลยนะ
<coughs> ใช่แล้วที่ร้านเขามีขนมหลายอย่างมากพี่เจิ้น
ครับมีอะไรบ้าง
อย่างที่นิวกินอยู่เนี่ย อันนี้มันคือเขาเรียกว่าเมอแรงอัลมอนด์สูตรหวานน้อย
จริงเหรอ
กินแล้วไม่รู้สึกผิดอ่ะเดี๋ยวขอกินหน่อยนะ
ฮะ แล้วทำไมไปอยู่ฝั่งนิวหมดเลยทำไมไม่อยู่ฝั่งพี่เลยเนี่ยบอกเลยคุณผู้ชมนะฮะทางร้านเนี่ยเป็นขนมที่ทานแล้วไม่รู้สึกผิดเพราะว่าใช้วิธีการอบแล้วก็ไม่ได้ใช้วิธีการทอดและที่สำคัญนะฮะปั้นขิบเนี่ยคือมีทั้งไส้คาวแล้วก็ไส้หวาน
ค่ะ
แล้วก็ไส้นี่คือแน่นมากจริงแกะหนึ่งอันพี่ขอข้ามฟากมาฝั่งคันนี้ได้ไหม
ได้
นะฮะคุณผู้ชมนี่ปั้นขิบเอาอยากกินอะไร รู้เลยว่าอายุเยอะแล้วนะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ
อ่ะแกะเลยพี่เจิ้น
<laughs> แกะเลย เดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวทานให้ดูนะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวบีเลย
อืม
นี่คุณผู้ชม เห็นไหม
ไส้เต็มๆเลยค่ะ
แป้งบางมาก
อืม
แป้งบางมากนะฮะแต่ว่ามันจะอร่อยมากถ้าอยู่ในปาก
เป็นไงคะ
ดีมากเกือบหลุดดีมาก
มิวขอชิมบ้าง
ดีมากคุณผู้ชม ปั้นเก็บดีมากคือที่ร้านเนี่ยมีหลากหลายเมนูมากๆเลยนะมีทั้งขนมปั้นขลิบไส้ปลากระพงไส้เห็ดหอมนะครับขนมคล่องแคลงมี2แบบ
อืม
original และรสเผ็ดพริกไทย
พริก อืม
นะฮะแล้วมีขนมกรอบเค็มโบราณนะฮะขนมโรตีกรอบหอมนมเนยนะฮะขนมเปี๊ยะอบควันเทียนนะฮะมีทั้งไส้ไข่เค็มไส้เผือกแล้วขนมแมลงที่น้องบอกไผ่โปรโมชั่นโปรโมชั่นนิวโปรโมชั่น
โปรโมชั่นภายในงานค่ะ ราคาปั้นคลิปนะคะ ถุงเล็ก 200 กรัม 100 บาท ถุงใหญ่ 500 กรัม จาก 250 บาท เหลือ 200 บาทถ้วนค่ะ
จริงเหรอแล้วบอกเลยนะคุณผู้ชมร้านนี้นะ
อืม
เป็นราคาที่ย่อมเยามาก คือ ซื้อให้ผู้สูงอายุทานไปฝากใครไม่น่าเกลียดเลย
ใช่ค่ะ อย่างคองแคลงเนี่ย
เนาะ
และก็โรตีเค็มโรตีกรอบเนี่ย ถุงละ 300 กรัม 100 บาทนะคะ ขนมเปี๊ยะ อย่างเงี้ยพี่เจิ้นลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยกล่องละ 100 บาท
จริงเหรอ คือแบบอยากจะขอบคุณ
อยากจะขอบคุณร้านนี้เนาะ
ร้านจิวแอนเจียเลยเนาะ คือบอกเลยนะคุณผู้ชมไปลิ้นติดโปรแฟร์นะคุณผู้ชม คือเอาเงินไปไม่กี่บาทอะได้ของกลับมาเยอะแน่นอนนะฮะและ800กว่าร้าน800กว่าเมนูนะฮะและร้านดังๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ดาราไปเยอะด้วยเดี๋ยวเรามาบอกว่าดารามีใครบ้าง
อืม
นะอ่ะมาต่อมาดีกว่านี่เป็นหนึ่งร้านที่ผมบอกเลยนะถ้าไปเนี่ยต้องทานถ้าไม่ทานคือเหมือนไม่ถึงงานลิ้นติดโปรแฟร์เพราะว่าไปทุกที่แล้วก็พี่บอกเลยพี่ชอบมากๆเป็นเมนู healthy สุดๆนะกับ รัชดาลุยสวนนั่นเองนะครับบอกเลยนะฮะนี่ตรงกลางเลยนะเป็น นี่ไงเป็นลุยสวนชนิดต่างๆนั่นเองนะฮะบอกเลยร้านนี้นะครับทุกคนถ้าใครชิมแล้วนะต้องยกนิ้วให้แล้วก็สดใหม่ทุกวัน ผักกรอบสดๆไส้แน่นๆเต็มคำนะครับและที่สำคัญคือน้ำจิ้ม โอ้โหคุณผู้ชม
จิ้มสิ
อยากจะตะแคงให้ดูเหลือเกินนะฮะน้ำจิ้มคือแบบแซ่บมากแซ่บมากจริงๆแล้วมีหลากหลายไส้ด้วยใช่ไหมนะฮะมีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไส้กุ้งปลาหมึกทูน่าแซลมอนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหมูสับหมูยอปูอัดไส้กรอกเห็ดหอมเต้าหู้สาหร่ายเมี่ยงปลาทูก็มีและมีแบบแป้งแบบไรเบอรี่นี่ไงแป้งไรเบอรี่นี่นะฮะแล้วก็แป้งขาวฝั่งนู้นนั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็ในงานก็มีโปรโมชั่นนะครับเมี่ยงปลาทูซื้อ2กล่อง150 บาท
อืม
ตกกล่องละ75 บาท
ถูกมาก
ถูกมาก ถูกมากอาจจะต้องชิมคุณผู้ชมร้านนี้ผมบอกเลยนะถ้าไปอยากให้ชิมพี่เอาแป้งไรเบอรี่ดีกว่า
ลองดูค่ะ
อันนี้เนี่ยฮะอ่ะในระหว่างนี้อีกร้านหนึ่งเมนูอะไร
อันนี้คือร้านดารานะคะ
ร้านนี้ บอกเลยอันนี้อร่อยมากของพี่แพท
ร้านของพี่แพท Power Pat ค่ะชื่อร้านว่าแพทพาเพลินเราปิดท้ายด้วยความอร่อยร้านนี้นะคะจะมีน้ำพริกค่ะแล้วก็ผลไม้แปรรูป ผลไม้คัดเกรดทุกชนิดสดสะอาดและคุณภาพดีสุดๆที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือต้องเป็นเงาะอันไหนนะเงาะ
นะฮะ เงาะอบแห้งกลิ่นลิ้นจี่
อบแห้งกลิ่นลิ้นจี่นะคะ
นะฮะ
ที่มันจะมีอมเปรี้ยวอมหวานทานแล้วสดชื่นสุดๆกัดคำแรกเนี่ยฟินฟินเลยแหละส่วนใครที่ชอบรสจัดๆนี่น้ำพริกนรกกรอบน้ำพริกนรกกรอบน้ำพริกนรกกรอบ
อ๋อมีน้ำพริกด้วยเหรอ
มีด้วยค่ะ
โอ้โหครบจบเลย
นี่ค่ะ ของพี่แพท
นะฮะ นะฮะ
สินค้าที่ขายในงานนะคะก็จะมีเงาะอบแห้งกลิ่นลิ้นจี่มะม่วงพระมหาชนก มะม่วงมะขามป้อมแช่อิ่มกระเจี๊ยบคลุกพริกเกลือฝรั่งกิมจูคลุกพริกเกลือแล้วก็มีน้ำพริกอีกมากมายนะครับโปรโมชั่นเนี่ยผลไม้แปรรูปกระปุกละ169
นะ นะ ใช่ฮะ
บาทพิเศษ3กระปุกขึ้นไปเหลือกระปุกละ160
ที่
บาทค่ะ
ใช่ครับทีมงานกระซิบมาบอกว่าพี่เจิ้นเวลาไม่พอแล้วนะฮะอยากชิมทุกเมนูเลยจริงๆนะเดี๋ยวบอกทุกคนเลยนะว่าในงานของเราเนี่ยครับมีความพิเศษเยอะมากมายมีมากกว่า800เมนูและที่สำคัญพรุ่งนี้มีดาราไปด้วย
อือฮึ ค่ะ ใช่
พรุ่งนี้นะฮะวันที่ 30 ตุลาคมครับพบกับอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเวลาบ่าย 3นะพรุ่งนี้ไปเจออาจารย์เบียร์นะทุกคนนะฮะแล้วก็ในงานนะครับยังมีร้านเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นร้านดารานะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงคุณฟิลกิติกรนะฮะเรียกที่บอกไว้ร้านของแพทพาเพลินนะฮะแม่จวงยกนิ้วคุณจุ๊บแจงนะฮะ
ใช่ค่ะ คุณฟิล์มกิติกรช่อง7 นะคะ อ่า ใช่ค่ะร้านหมู
หมูแดดเดียวชอบมากพี่ท็อปดานีนุช
ใช่ค่ะร้านท็อปโฮมเมดนะคะต่อไปน้ำพริกคนตื่นทำของอาจารย์เบียร์ค่ะร้านสมูทตี้ดีใจของพี่ผัดไทยดีใจดีๆนะคะแล้วก็ร้านทุเรียนทอด by ทงทงช็อปนะคะ
อย่าลืมนะทุกคนพบกันพรุ่งนี้ 30 ตุลาถึงวันที่ 5 เดือนหน้านะฮะ 30ตุลา
ค่ะพี่เจิ้น
ถึง 5 พฤศจิกายนที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยนั่นเองนะฮะบอกเลยดาราไปเยอะมากแล้วก็ร้านอาหารเยอะมากจริงนะครับราคาจับต้องได้ไงก็ฝากด้วยอ่ะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่นะครับเบรกหน้ามีความอร่อยรอทุกคนอยู่แล้วก็ราคาดีมากเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก้องซด พชร์มู